เอาหมดป่าได้ เอาเลยเลยเอาเลย
เดี๋ยวเอาชุดให้ก่อน
เอาแล้ว
เจ้าสามารถมานี่ได้บ่ค่อยมื้อนี้บ่ได้เนาะ
ได้ได้ได้เออเมื่อเลยเมื่อเลยบ่แม่นเมื่อ
มีแต่มื้อนี้ได้ดิ
เออแม่น
ข่อยกินได้บ่
โอ้บ่ต้องกินผักนี้ กินซองกินผักนี้ กินผักนี้อ้ากินผักนี้บ่ต้องกินผักไหน
ดินดำ
อ่าตำนะเสียบ
ตามไหม
กู
ผมนี่
ว่าตำแล้วมันเสียบ
นี่ โอ้เมนูไฟตำบดเสียบพี่
อ่าเอาลองเบิ่ง
บ่จะปากกันบ่ยาน
สั่งตำ
สบายดีอ้ายน้องทุกคน
บ่ใส่ปากไว้
บ่บ่ลองเบิ่งนะชีวิตว่าอีเทียบนะแต่ไรยกอยู่นะ
อยู่เวียดนามนี่
มือเจ้า
บ่ต้องไล่เพชรกินบ่ได้หรอกไปน่ะ
อ๋อกินข้าวกินข้าวพอดีพอดี
อันนี้เป็นหอพัก นักเรียนเวียด
มา
อันนี้หอพักนักเรียนลาวอยู่ทางนี้
โอ้ขี้คุยเว้ยมื้ออื่นมื้อยังอ่ะ
หมุนปินสามสี่ห้อยเนี่ยวันนี้พวกเรามาตามส่ง
เดือนห้าใครที่ที่ขี้คุยไหน
สายสมเด็จอันนี้นะสายก๊อกสหายกท
เออเอามาเด้อมาเด้อพี่น้อง พี่น้องปองไปทุกทุกคน กินตำบักหุ่ง
ใครมาหลายๆ
เรื่องนี้จังไดดินดานกินเนาะใครปักตรงนู้น
อันนั้นก็ไอ้น้องเขานี่แหละ
จับไว้บาดแด
นักเรียนลาวเขากำลังปิกซีนนะ
ดินดานเนี่ย กินเลย
แต่อย่างหน่วยมันเผ็ดอันนี้มันก็ไล่ทำไล่เพราะ
ตำ
บ่เออใส่ไม้ยก
มื้อนี้เราจะมา
ตำไว้นี่น้อยหนึง
มื้อนี้มันมื้อวันอาทิตย์ใช่นะ
บ่ได้ทุกอย่าง
พวกเราจะมาตำส้ม
เอา เอามือเอา
กินลิ้นนั่งกินซุ่มเซี่ยว
นี่ไม่ทูก็ได้ คนก็ไม่ทูคนบ่อยากใส่มือ
โอ้ยเหรอนี่นะ
ไอ้
กินแซ่บกับแนวเอออยู่เด้
มึงมาต่ำแม่
เอ้ย
สหายดิ
ตามไปเพชร
มาแซ่บแล่นมา
เพชรตามมากินเด้อ
มึงมาต่ำแม่
บ่หมูเฒ่าบ่ก๊อก
เนี่ย มะฮุงล้วนๆมะฮุงเวียดนาม
เอาเอาไว้อย่าออกก่อน
วู้ฮู
โอ้ค่อยเอาใส่ไหม
้
เขาชูรู้จัก
ดูดูกว่าดูดู
ผักเทียมมายุ่งแล้ว
โฮมไล
ใส่เท่าน้อยเอาสัน
ไม่ใช่หรอก
จุงโต้ยแซ่โหนกดูดู
เอามามามาไปทุกคนเนี่ยมานำกันนี่กินนำ
ลามอนโหนกดูดู
ก็กูอยากกินใส่กรอกมึง
กันนี่
เอาไปเบิ่งขั้นตอนการ
กูกินได้นี่
จัดการ
กินสิก็
การดำเนินการเลยเนาะมัน
ลงมา
มันต่ำคักเลยอุ้ยต่ำมง
มาหมดลงมา
ของแท้นี่นะ
เวลาจานได้มง
ว้าบ่เผ็ดเด้อ ซื้อหลายแต่คือสิเผ็ดเว้ยน้ำลายไหลน้ำลายไหลเลย
โอ้ว่าสนะ
อ่าไม่อีดชิงท่อ
คุณยังกินข้าวอยู่
บ่มา
ไม่เยี่ยมมามา
ห้องแล้วห้องบ่มา
ชิมแล้วไหมคือสิเผ็ดเลย
เอากับข้าวแม่กับสุดเลยครับ
ทิ่มแล้วนะ
สูตรใหม่ตำส้มสูตรใหม่
โทรหาเขาแม่
อ่าคือสิแซ่บ
แม่คิงทิพย์
อ้าวนี่บ่มามาแม่
นู่นน่ะแม่แม่ลองลองชิมเบิ่ง
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
แบบ
แซ่บ
อาตากูกินบ่
แซ่บบัดนี้
อาตากูกินบ่
มาเด้อคำนี้เด้ออ่า
งอน
ตักให้
แซ่บบ่
แซ่บ
มึงโอ้น่าเป็นตาแซ่บ
บวงก็ได้นะ
อืม
สายนี่ฮะก็มาฮอด
กินทั่วเอา
อ่าไอ้ไส้กำลังมาฮอดอยู่ว่าอัดวิดีโออะ
เอายับเข้าแม่ กินข้าวก่อนไม่ได้เจ็บท้องกิน
ไอ้ ไอ้ย่างทำไมเนี่ย
มากินนี่ก่อน
โอ้ย โอ้ย
ระวังใครค่อยแตกแล้วแหละเชียงเงินล่า
โอ้ยคือสิเผ็ดป่ะ
ไปเอาไข่เจ้าไป
แตกจากปาบ
ปิ้งเดี๋ยว
อืมเป็นอะไร
ไข่เนี่ยไปปิ้งกันแล้ว
อืมหลบซ่องหลบซ่อง
อืมปิ้งกันเลย
ก็เขามากินลูก
ก่อนอื่นต้องปินปินสั้นๆ มันเป็นข้างในแตกปนกันกันโน้ไข่นี่
โอเคอือหือ เผ็ด
นะครับไปปิ้ง
กันเลยเบิ่ง
อ่าแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
นี่นี่ ขอยนี่แมนอันเป็นคนที่ว่าล่อสุดเลยนี่
นี่บักต้นเนี่ยเนี่ย เอา
เฮ้ยแซ่บเด้อเนี่ย
กินแม่ โอ้ย
อาย
เผ็ดแล้วจะให้แล้ว
เห็นแล้วอายอายเอาให้แล้ว
จะให้เด้อ
เออ
โอ้ยตายแล้ว โอ้ยมีน้ำโอ้
ครับ
มามาโซซี่มือฮะเอาเอาเอามาไปเลย
อืม
มาฮอดกระบอกจัดตั้มแล้วมัน
ชี้มือประกอบไงก่อนหนูอะ
ก็สิ้นตำสิ
อืม
หมูยังตั้งหลายหลาย
อืม
หมดเลย
เพชรบ่ไหนได้เร็วนี่
เผ็ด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 
อืม
แซ่บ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 
แซ่บ
งอนกึกี่
ก็ตูก็อยู่กับตูนังอะ อืม
เอ้ยคงเด็กน้อยติงเพียด
เจ็ดสิบเก้าพัน
คงเด็กน้อยติงลา
นี่เลยเจ็ดสิบเก้าพัน
คงเด็กน้อยติงลา
บ่มีอันเสือโคมอ่ะก็
เอายับให้มันเข้ามาในนี่แม่
คงนี้เอียงตูดแล้วคงนี้นะ
ให้นี่เลย
เป็นเหลือไม่แต่เงาคงที่สองบาน
ไปเข้าที่สอง
โอ้ย
เข้าก่อนเดี๋ยวกลับเข้าลงก่อนสู่กลับเข้าให้
คือสิเสียไปเนาะ
นี่สักสักสักหลายถือแบรนด์มันละโคตรเห็นบ่
คนไปเลย
มะนาว
สักถือมา
หมดไปตั้งหลาย
แบรนด์จะโคตร
จับ ไม่จับเนี่ยแล้วมัน โบจับใส่กอกหลาย
ก้อย จับอันนี้ไปแทน
โคกที่สามเม็ดไป
อืม
ไปโคกที่สี่บัน
อืม
อะโอ้ไข่หลายๆ แต่ว่ากินบ่ได้ ยังบ่ให้สุกหรือบ่ได้บ่เอามื้อนี้จะมาอั่นกินเกมไข่ทับหัวบัดนี้เนี่ยเอาไข่ทับหัวอีกเกมคันบ่ได้บ่ชนะแม่นไข่ทับหัวโอ้เดำโซเพชรให้หอม
จับวันนี้หวะ
ลิ้นได้เหรอ ลองอธิบายไป
ออกเออ
สุดคือบ่ต้องไป
เออ มาแล้วมาดิ
มา
ไอ้เลยกินน้ำลาวอ่ะ
นี่ยับซี่ซี่ยับมันเลยอ่ะ
ไหนดิ
ต้านนี่เราหู้เลย
ใครทำหัวเลย
ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมาน้องว่าแล้วไอ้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 กินแล้วไอ้ใครทำหัวเราเลย
เป็นกันไหม
เออเปลี่ยนกัน
เออ
เออ เขาจะล่อเขาจะล่อ
มาเราไปก่อนเนอะเอาเราไปก่อน
แต่แต่แต่
ตายตาย
เอ้าคือผมหมายซะเลยของเพิ่นของมันสิได้จื้อป่ะ
โอ้โหเอา
เออเบอร์เบอร์นี่บ่จะกินเลยนะ ขับสองห้องลูกคุณอะ
กู
ที่ได้ดามบ่
เอา
เอา
มันจื้อแล้วเด้อโอ้ยคงมันตับสมมาเลย
อืมตำส้มรอบที่สามเด้อพี่น้อง อืม
โอ้ยจะเข็มไปย่ำเนาะ
อืม เข้มอะเอาน้ำตาลใส่บ่เข้มอะ
เอา
เอา
ทับหัวใครทับหัว
โอ้กูว่ากู
เบอร์ตองก็มากินหนูนึง
ไว้เลย
เอา
สุดอะ
เอา
สุดไปลองแบบสุดไอ้วี่เลย
เอา
ให้เลยบ่ได้อะกินเนี่ย
โอ้ย
ไอ้มันมาผมยอม
เอา
เผ็ด
พอเถอะพอเถอะเดี๋ยวนี้ยังงงอะมันได้ไปนี่
เออ
นอใครละโบเซินไม้ไป
เดี๋ยวนี้ไอ เดี๋ยวนี้ไอบ่มีบ่ได้ไปเดี๋ยวนี้มีแต่น้อง
มีมีไอ้มี
อืม
เซอร์
ไอ้มีมีไล่มีไล่
โอ้กินอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวนี้นะ
พิสดาร
บ่บ่เอา
เอา
บ่แม่นบ่แม่นว่าแม่นแม่นแม่นแหละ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 โอ้ยกินเนาะ
เอามันก็แม่เลย เนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
น่ะ
โอ
กินสอง้มานะหนึ่งนะ
อืมเอานี่นี่
ก็มานี่จะเรามันจะกินแล้ว
พอเถอะพอเถอะ
เอาซะเลย
นั่นไหมก่อนคอนออฟก็อันนี้
แบบ เออแม่นแหละ
ขอน้องอ่ะ
เออแม่นแหละเออ
ตายแล้ววันนี้นะ
ดูเอาท้องมันนั่นเดี๋ยว
เออ
ต้องมีคนคนหนึ่งตาย
เออมันจาง
มาสิเอาเบาขนาดนี้ก็เบาแต่ทำอิดแล้วยกแต่เด็ก
มามามาสิ มาสอนสอนไอ้สิ
อืมครับ
มา
บอยสิเลยเสียเสียเสีย
อะ
สิมาก่อนเลยค่อยมาก่อน
โอ้ได้นักอะไรคนอะ
เอาจะมาก่อนนะ
อ่าไปกลางคืนกลางคอกเออขอสามสาสวัสดีไป
เขาก็ตำโตให้ก่อน
บ่แม่น
มึงไปนี่ไปเรียน
อืม
ไปนี้ดิ
ไปสามเหลี่ยมนะ
แม่น
ไปนี้ดิ
แม่นเออ
เออไปเลยไปนั่นนั่นแหละ
เออ
เออ แม่นนะ
นี่ดิ
เอ้ย
อันนี้ก็ได้นะ
บ่แม่น
นั่นแหละได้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 เออบ่ได้บ่ได้
บ่แม่น
แต่มาบ้านอันนี้ก็ได้มาบ้านอันนี้ได้บ่ได้ได้ไปบ้านนี่แล้ว
เออไปไป
ต่างอันนี้
ตอม
ขึ้นไป ขึ้นไป
มานี่ก็ได้บ่
อ๋อหน่วยนั้นขึ้นไปอะไร
บ่ได้บ่ได้ ตำมีแต่ไปนี้แล้วก็ไปนี้
ขึ้นไปแม่เบอร์นั้นนำขึ้น
บอกไหมบอกไหมบ่รัไทยก็ได้ไอไทยฮันหรอก
ประมาณนี้เลยเนาะ
ข้าวสารวางเด้อ
กินมังนาวนะ
วันนี้เสร็จนะ
เออ แล้วถ้าแต่ไอ้ผู้เดียวเด้อหน่
เอ๊ะ
เอ้ยบ่ได้วันนี้
อยบ่
เอาหมดป่าได้
เอาเลยเลยเอาเลย
โดไปเอาชุดน้ำให้ก่อนดู
เอาแล้ว
เจ้าสามารถมานี่ได้บ่ค่อยมื้อนี้บ่ได้เนาะ
เอาชุด
ได้ได้ได้เออเมื่อเลย เมื่อเลยบ่แม่นเมื่อ
เบ็ดนั้นบ่ได้
มีแต่มื้อนี้ได้ดิ
เออเออ
เออแม่นเมื่อเลยเมื่อนี้น่ะเอาหน่วยนี้เมื่อนี้น่ะ
เมื่อเลยก็ตายบ่มื้อนี้
บ่บ่ตายบ่ตาย เมื่อเมื่อเออ
เออ โอเคอ่า
เออ เนี่ย
เกือบตาย โอ้ย มาแล้วมื้อนี้ก่อนบ่
ฝาเถอะฝาเถอะ
เอ้ยต้องมื้อนี้ก่อนมื้อเทื่อสองแถว
คันคันจังได้ค่อยกินเบิดแล้วค่อยเอาเบิดทุกเบิดทุกหน่วยอันที่ยังเลื่อนทับเม็ดเจ้าได้อันเจ้ากินเม็ดแล้วเจ้าทับค่อยเลย แบบเจ้ากินของข่อยหมดเลยเจ้าย่างของข่อยเจ้าเจ้าย่างสำเร็จเจ้าทำของข่อยหมดเลย
เออได้ได้
เออเออเออ
อันนี้ของคอยเนาะ
อืม
อืม
แล้วของเจ้า
มาได้แล้วมานี่เจ้ากินมานี่บ่ได้ติ
เมื่อนี้เมื่อนี้ไอเมื่อตัวนี้
แต่มานี่บ่ได้ติ
บ่ได้
ขอมานี่ได้เนาะ
เออ
ได้เอ้ยไปผิดแล้ว
เออได้แล้วน
แม่นบ่
บ่บ่
ะยานยังก็มันเออ
อ้ากินบ่กินบ่
กิน
ข่อยกินได้บ่
ได้
โอ้บ่ต้องกินผักนี้กินซองกินผักนี้
กินซอง
กินผักนี้อ้า
ได้เลยเลยอะ
กินผักนี้บ่ต้องกินผักไหน
ได้เลย
อ้า
เอาเลย
กินผักนั้นกินซอง
ได้ดีๆได้ดีๆเอาเลยครับเดียวเนาะ
เอากินแม่เมื่อกี้แหละ
กลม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 
เอาไปไปไป
เอาก้ม
บ่ต้อง
ไปลิ้นไป
มานี่นะอาซาโ
ลิ้นไป
เออสาสา
ต้อง
ว่าแต่
มันพิษเลย
ไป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 
เออเออ
อีสิลิ้นตัวอยู่
เออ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 ซี่กินนี่เราซี่กินนี่เราค่อยไป
คอยเท่านี้แล้วเนอะ
เออเขาดามเลยปะเนี่ยเออตุกติ๊กตายเออตุกติ๊กตายตุกติ๊กตายไอ้กระดอมาดิ
ดามแล้วเนอะ
โอ้ตายกู
ไปไป
อันนี้คอยเม็ดกันนะอันนี้นะ
แมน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 
เออ
แล้วกันหน่วยนี้
แมน
ก็เขิน
โอ้ตาย
โอ้ย
เออ กินซ่องอะอันเนี้ยเออ
เอาเด้อ
อันนี้เป็นหน่วยเจ้าเนาะ
เขาสัตว์เขาสัตว์
อันนี้หน่วยคอย
เออแมน
ดามมานี้
แมน
ได้บ่
ฟาเถอะฟาเถอะ
บ่ได้ได้ได้ดามมานี้
ฟาฟาเถอะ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 
ได้ปะ
เฮาดามตายกินซ่องเฮาดามตายกินซ่องป่านนี้
เออเออเออ
ป่านนี้
บ่คันมานี่ก็เท่ากับต้อง
เออ
ตองไอ้กินซ่อง
นี้แล้วบ่
ตั้งซองสินะ
เลย เขาดามอีก
เอาแม่
เออ
เอาปะเออ
กินซ่อง เออ เอาดามมาป่านนี้เออ
มานี้ ก็เท่ามานี้
ได้มา
เออ
นี่
ปะกลางกันเนี่ย
มากิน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 ซ่อง
กินสองเลยมานี่
กินกินสอง
โอ้บอแมน
กินสองใส่บอแม่น
ว้า
บ่ได้ไหนจะนี้
โทษโทษนาย
มันมาตายมาเนี่ย
เออบ่บ่ได้เบิ่งงู
อ้าวกูเลยไม่ได้กินแล้วมันนี่
ดำ ดำมันตายแล้วดำใส่ลิน
โอ้ย
ฟาเดี๋ยวฟาเดี๋ยวไอ
ดำมันมืดแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เออแม่นแม่นไอ
มา
อันนี้มาเพิ่มนี่มาเพิ่ม
มามาพวกใคร
มา ก็ท่ออันนี้ก็ท่อเนาะ
เออเออ
แมน อันนี้ของไอยังเออเออเอาไอจับมันนี่ไง
มาไปมาไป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 
นะกินข้าวดิ
ตอนนี้สมศรีกำลังคิดอยู่นะพี่น้อง
ยังไงวะ สมมุติว่าไปนี่
เออ
ก็ท่อมานี้
เดี๋ยวค่อย
ให้เจ้าเนาะสมมติข่อยมานี้
ค่อยก็กิน
อืม
เจ้ากินมานี้
อืม
ข่อยก็กินมานี้ สมมุติ
เดี๋ยวนี้สมซี่กำลังจะ
อันนี้เจ้าเนาะ
เออค่อย
อ่า <laughs> กำลังอีกซอกวิธีกินก็
ข่อยมานี่ได้โอเนาะ
ก็ท่อเออ
ได้ได้ได้
แต่ว่ากูจะตาย
เออเออเออ
เออไป
อ่าทำไก่สหัวตานโควิดก็ว่า
มานี่
จะได้เป็นตัวบี้ได้
เออก็ว่าเนี่ย
ไปไปไป
อันนี้หน่วยเออ
อืม
เออแม่น
อันนี้
อันนี้นั่นก็ได้
มานี้เจ้าอันนี้หน่วยเจ้า
อืมเอา กำลังคิดอยู่ทำยังไง
พอดีคอยมา นี่ อันนี้หน่วยเจ้า อันนี้คอยเจ้ากินหมดวาย
ชื่อหรอก มื้อหน้าเอาวิโคตรหมายซื่อ เนี่ยเด้อกับเม็ดคือเนี่ยเด้อกับถือคือกันไปเลิศไปไปสิเนี่ยเด้อกับเม็ดถือคือกันเลย
เออ อืม
อันนี้ก็มานี่
เออเอาเอาเออกินกินเอาเขาก็กินคืน
คอยกินมานี่ ไปนี่เหรอ
กินคืนเด้อ
เออคือไปขึ้นทางนี้อะ
ตายตายตาย
เอามากินสองแล้วมาวันนี้นะ
เอาบอกตัวคือ
สองรวยมาแล้ว
ได้ได้
ไปดี
เหลือ
อันนี้นุ้ยควายโอ้โน
เออ
อันนี้นุ้ยควาย
โอ้ตาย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 
โอ้ ตายตายตายแย่แย่
ไปไป
ไม้ไม่โอ้นุ้ยควายเลยนะกลับมานี่เนาะ
เออ
สีมานี่สิมาหันก่อนมาหันนอนมาอ้อยนี่ก่อน
อันนี้นุ้ยควาย
เอออันดามมันนะเอาตัวนี้ขึ้นมานี่ อันนี้ก็ดี มานี่ก็ดี มานี่ก็ดีปาล์ม
เอาเฮ็ดสารเฮ็ดเด้อ
อืมเอา
เอาสมมติว่าควายมานี่เนาะ
เออ
มันก็กินมานี่ใช่ไหมวะ
เออเออของเรา
ควายต้องกินมันเดี๋ยวนี้เนาะ
เน่กินในนี้เด็กในนี้ของเพิ่น
ถูกไหม
เออเน่ตัวนี้ก็กินอยู่นี่ซะวะสิ
พอกินมานี่เนาะ
เออ
มันก็จะกินมานี่แล้วก็กินมานี้ไม่กินมานี่ไปแล้วเนาะมันบอก
อะใช่ บ่ได้นะบ่ได้ทางงังนะบ่ได้
บ่ได้มันบอก
มาได้
บ่บ่ได้บ่ได้
เอ้ยยังไงวะติ๊กมานี่คอยติ๊กมานี่
อ่า
เม็ด
เออ
ก็ทอมันต่อยังไม่รู้วะ
เอาไปเลย
เออ
ไปก็กินก็
เออ
เออ
ไปให้เจ้ากินให้มันแล้วไว้ซื่อๆโอ้ย
เออ ป่ามันกินบ่ได้เออหันแหละ
เออเขากินบ่ได้
เออ กินบ่ได้นี่เออ
เออ
คอยได้เนาะ
นี่เห็นบ่บ่ได้อีใด
เออ
บัวเลย
ยัง
ไปแล้วไปแล้วไปไปไป
เออ
ตาย
โอ้แต่
โอ้
โอ้ได้ซุปไปเลย
อันนี้มันเล็กแต่ว่า
ทับปักเงี้ยงบ่แตกอะ
แตกว่ะ
ตายตายโอ้ยไม่มาซุกตีกี่อะบ่ว่าเลย
คนจริง
ไปนี่
เอออ่าตาย
โอ้ยใครได้
แตก
โอ้ตายกู
ยังเหรอกินมาก็ได้กินไปนี่ไป
ลืมโอ้
เสียรามหนึ่งอัน
กินเลยกินเลย
ไม่ดอกแต่ดูเดียวดีนะ
เอาซีนวยมาไว้ตรงนี้
สี่ต่อสาม
ไอ้ไปก็ได้สมมติว่า
เดียว
กิน
เดียวเอ้ยไปเดียวอยู่นะขอสมมุติตรงนะโอ้ไรก่อนอะ
จะบอก จะบอกบอกก่อนจะไปเดี๋ยวค่อยบอก
บอกใครสาธิตอยู่นะ โอ้ไรเลย
ไว้มันแล้วไว้
มานี่มา
มันกูก็กินดังกู
หมดเลย
เออครับที่นี่ที่บอกกิน
บ่หน่วยนี้กับหน่วยนั้นเนี่ยโอ้
บอกเมื่อกี้จับมาเถอะป๊อต
เอาได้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 
เว้ยอยู่นี่อยู่
เอออยู่ห้องนั้นแหละ
เออ
ไอ้ก็กินบ่นี่
อ้าทวงโอ้คูเมนเอโลเอ้ยกูยังที่สองนี่
กูก็ยังได้โซ่เว้ยโอ้บ่แล้วแล้วนี่เนี่ยลงเห็นแล้วเจ้ากินให้มันแล้วสิมันบอกชนะเราเอาตังค์มือสิติมพลักซ่องติมน่าตังค์
ว่า
ว่าตังมือ
อ่า
แต่ไม่เหี้ย
โดเอาไว้ตัวมีอยู่สั่นส่งด้วย
บินไป
มาก่อนเด้อเอาเอา
ไอซี่ไป
โมแมนโมมาตรงนี้จังแม่นเลย
อะไรแล้วที่อะ
เออวันนี้เรา
เดี๋ยวก็ค่อยค่อยขึ้นไปก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
มา เออเอาลิ้นขึ้นเลย
แบบนั้น
วันนี้แหละ
ไปเมียนทำไหมเอาไปเมียนทำ
กินกลับคืน
โอ้ตาย
กินกับคือเลย
ที่นี่เขากระกองให้นั่น โอ้แห่ไอ้โด
ติดด่าน โอ้ติดด่าน
จะเฮ็ดได้
เอาไปขัวในหมอเยอะเลย
คอยตามีก็มา มาพูดอะไรเด็กคอยไปเนี่ย
หมออยู่นี่เขามีรายได้เด้
ฮะ
สี่นาทีเดี๋ยวทางนี้นะ
สาวนี่อะไรเนี่ยลิ้น
เกือบไปเมื่อไปจืนต่อ
กินเลย อันนี้หนุ่ยควายนี่
เออแม่นเอา
ตับโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังยังโอ้ยตายแล้ว
ยอมไปแค่กันเลย
แล้วเลยต่อ
เออเออ
ไปได้ไปเลย
เออพอเด้อพอเด้อค่อยไปก่อน
คลิปยาวไล่หมดแล้วนี่
ตังวันนี้ฮะอันนี้เลยสิ
เออกินมาได้เหรอ
ขอด้านนั่นหรอ
อืม
กินไหมจ๊ะ
กิน
กิน
โซ่ตัวหนึ่งมาได้กินแล้ว
ดูฮันเนาะ
มาปอยิงชุบปอยิงชุบ มันบ่เม็ดแล้วมันมีทางไปแล้ว
เม็ดเหรอเนาะ
ปอยิงชุบปอยิงชุบ
ชิชินั่นนี่
เออ
เราพ่อสนะอะไรตั้ม
เพราะชนะเราตบเลย
มาเด้อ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 ไอ้มาเด้อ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 
เออเออเออ
เอาเป็นยังไงนั่นนะ
เอ้า
เดี๋ยวเด้อ
เอาทับแม่ทับแม่
ขอชนะมาเลย
คอย
อันนี้เป็นค่อยมาสุดท้ายเลยจบนะโอ้อันนี้กูกับเปียก
โอ้บ่หันซ้ำ
ปิดปิดวิดีโอไอ้นั้นเลย
กับหน้าอะไร
ปิดเหรอ
โอ้เนาะ
เอ๊ะมัน
ไม่แล้วพี่น้องอ่ะ
โอเละ
น่าสงสารใครเด้จะได้เป็ดตัวไก่จะกี่หน่วยหรอ
เออ
อ้าวคืนนี้ขอลาไปเท่านี้เลยบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปต่อไป
เออพ่อแม่
And his name is John C.